ครัวแล้วแต่เทยสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนู ต้มกบอบอบอบค่ะ แล้ว นี่นะ หม้อกำลังฟดจ้า หม้อกำลังฟดอุอุเลยค่ะ เจ๊ตุ๊เรากำลังเตรียมเครื่องใส่หม้อ เธอชอบไปเบิ่งกบ เจ๊ตุ๊ที่เก่งได้สิไปหาไต่กบมาค่ะ ไต่กบอยู่ตลาด นี่นะ น้องกบอบอบค่ะ
กบ
กบลงน้ำแล้วค่ะ น้ำเดือดๆ เอากบลงน้ำแล้ว ปฏิบัติการต้มกบของเจ๊ตุ๊ ผลงานการไปไต่กบมาจากตลาด ต้มยำกบเลิศๆ โดยเจ๊ตุ๊ค่ะ เสียดายบ่มีใบเสี้ยวเนาะมื้อนี้ยายเนาะ
มีใบเสี้ยวก็ยังใส่ใบขามแล้ว
โอตี โอใส่มะขามแล้ว
โอ้ มะขามสดแล้ว
เลิศ
เอาส้มปานใด
เลิศ ขี้แตก ปรุงค่ะ มีใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือคุณแม่ อสม. ใส่หลายปานนั้นติยาย ใส่อีกแล้วค่ะ ตามด้วยผงวิเศษค่ะ เลิศ นี่นะ เคล็ดลับความอร่อยของเจ๊ตุ๊มีเทียสองอีกค่ะ ไม่อร่อยให้รู้ไปสิ ปิดฝาอึบค่ะ เราติดตามตอนต่อไป
สวกหมวกเหรอ
สุกไปคุณยาย
แต่แซ่บ
ตาแซ่บบ่ ซิมมื้อกันน่ะ แซ่บบ่
หวายเปียดซีดเลย
กะเบิ่งใส่บ่หน่อยมะขาม แต่หน่วยใหญ่ๆ
ว่ามันมะขามหวานเว้ย
ขี้เดาให้ เจ้าไปเอามาใส่
นั่นนิดหน่อย บ่ยาก
เจ๊ตู่ขี้เดาใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แน่ เพิ่มความเข้ม เข้มส้มค่ะ สูตรลับจากเจ๊ตู่ ต้มกบเข้มส้ม
ส้มก็บ่แซ่บนะเนาะ ฟังแต่ว่าต้มส้มนะคะ
ติ โอ้ มันต้องเป็นสิต้มส้มเนาะยายเนาะ
ต้องเป็นตามธรรมเนียมของมัน
ชิมอีกครั้งซิ แซ่บบ่
แซ่บ
ยายตู่ก็ว่าจี่แจ่วตำนะยาย
โอ้ย ให้อีกแล้วอีมิ มันขีดบ่ได้
ลำดับต่อมาคือจี่หมากพริกค่ะ ว่ามันจี่ซ้ำขั่ว เอาดาดใส่กระทะค่ะ ตำแจ่วเลิศๆ ต้มกบ ต้มกบเจ๊ตู่ ต้มกบพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตำ เอาผักชีหอมตำใส่นำเลยยายจักหยอด ครัวแล้วแต่เทยโดยเชฟตุ๊ค่ะ เจ๊ตุ๊เป็นผู้บรรเลง
คือนานไปแต่ทำงานจ้าบ่ได้ แต่นางเอกติ
ถ้าผู้ใดรถบ่ทันมา
ติ
จะไปยากนำเพิ่น
เอาวันนี้รถคือจ้าแต่กูมือ
เอาพริกใหม่เด้อยายเอาล่ะ หอมๆ เตะ
โอ้ย บอกกูแต่เนาะ เฮ็ดของบ่เฮ็ด
เอา เขาเจ้าเป็นผู้เฮ็ดแหมยาย เริ่มจ้า ตำแจ่ว ตำแจ่วบักพริกดิบ มะนาวจากต้นสดๆ น้องมะนาว กับผักชี กำลังตำแจ่ว กระเทียมกระทันเหล็ก ตอนนี้ก็ตำนะยาย กระเทียมนะ ก็จะเอาซ้ำ นี่นะ เจ๊ตู่กระสูน ผักชีหอมใส่ในยามสิบ่เละ
กับตำบักพริกอยู่เนาะ
ก็มันแหลกใส่กันจั่งหอมเนาะ
อีหลีบ่ไปนำหมู่ติ บุญกฐินติ
แจ่วหอมหอมกับแจ่วหอมหอม แจ่วพริกสด แจ่วพริกดิบ เจ๊ตู่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะ ผงวิเศษ เติมผงวิเศษลงไป อันมะนาว เลิศ นี่นะ นี่นะ เรียบร้อย แจ่วเจ๊ตู่ พร้อมเสิร์ฟจ้า ขวดลงถ้วย ขวดใส่ถ้วยเรียบร้อย เลิศ